กิมวีสนานี่ไม่ธรรมดาเรียบร้อยครับไอ้นอนอาซา สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ยาลำนารายเทปนี้จะพาไปชมผลงานของ2นักชกไทยนั่นก็คือซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือกับเดินชนเล็กเจียฟูยิมควงแขนกันไปเจอกับมวยเขมรเจ้าบ้านซึ่งทั้งสองคนครับสองนักชกเขมรเจ้าบ้านนี้กระดูกมวยรวมกันเกือบ400ไฟ ติดตามรับชมครับนักชกไทยเจอกับมวยเขมรกระดูกรวมกัน400ไฟแบบนี้จะสามารถต้านทานอยู่ได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรนะครับจัดขึ้นวันที่ 29 กันยายนปี 2024 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2567 ครับที่ประเทศกัมพูชาครับ รายการนี้นี่ผ่านพ้นไปเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาครับเรียกว่าสดสดร้อนๆเลยทีเดียวครับ เดินชนเล็กเจียฟูยิมนักชกไทยครับเจอกับกิมวีสนานักชกกัมพูชาเจ้าบ้านคู่นี้ชกในพิกัด 69 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยครับเราตัดไหว้ครูทิ้งครับเพราะว่าแหมเดี๋ยวจะเปลืองเวลาความมันนะกรรมการเรียกสับมือรอลุยครับ เดินชนเล็กเจียฟูยิมครับไอ้หนุ่มวัย 19 ปีครับจะสูงโย่งครับ 188 เซนติเมตรครับมุมน้ำเงินครับนักชกไทย กิมวีสนามวยเขมรครับ30 ปีนะ สูง 170 เซนติเมตรครับส่วนสูงนี่ต่างกันถึง 18 เซนเลยทีเดียว นะทางด้านของเดินชนเล็กไม่รู้ว่าตอนเด็กๆนี่แกกินถั่วฝักยาวเยอะไปป่ะ กิมวีสนานี่อายุมากกว่ากัน 11 ปีเลยนะเกือบรอบเลยนะ แล้วไฟนี่ใช้นวม4 ออนนะนวม4 ออนนะไม่รู้ว่าใครเลียนแบบใครนะ เนี่ยวันแชมเปี้ยนชิพกับรายการมวยเขมรไม่รู้ใครเลียนแบบใครนะเอาใครรู้นี่พิมพ์มาบอกหน่อยว่าใครเลียนแบบใครใครเคมใคร ขยับเดินก็หาครับทางด้านเดินชนเล็กครับสูงยาวกว่ากิมวีสนานี่เก่านะกระดูกเหยียบร้อยไฟนะไม่ธรรมดานะโอ้ตั้งการดดูแกโอ้พยายามจะยิงหมัดขวาครับ นักชกไทยขวางครับดันหน้าดันหน้าดันหน้าครับดันหาจังหวะดันวัดระยะครับสาดซ้ายไปทีครับ มีโชว์เก๋ามีโชว์เก๋าต่อยตัดลำตัวขึ้นบนครับกิมวิสนา กระแทกยับโอ้โหนี่เน้นหมัดเลยกะเอาให้หลับอะว่าเนอะกิมวิสนา ให้พี่น้องแฟนๆมวยชาวเขมรนี่ชื่นชมกันครับโดนแข้งมาหนึ่งทีครับอักแข้งไปอีกทีครับ ทางด้านนักชกไทยเริ่มเดินแล้วครับเริ่มอาศัยอุ้ยแม่กดด้วยหมัดขวานี่อันตรายเหมือนกันนะทางด้านกิมวิสนาครับนักชกไทยนี่ต้องยกกาดซ้ายสูงครับตบฮุกขวาครับ อ้าววืดไปหน่อยครับยังไม่โดนสวนด้วยซ้ายครับนี่ครับซ้ายโอ้ซ้ายวืดซ้ายวืดกิมวีสนานี่ชักแม่วืดบ่อยอย่างนี้นี่มันจะหวานเจี๊ยบอ่ะพยายามจะออกหมัดครับยิง 1-2 ตบฮุกซ้ายฮุกขวา นักชกไทยพยายามจะ ปัดหมัดหน้าครับของทางด้านกิมวีสนาครับ กิมวีสนานี่พยายามจะสวนด้วยหมัดหลังครับหมัดขวาตลอดนะครับ ค่อยๆขยับครับหาจังหวะรอสวนครับนักชกไทย ยิงแล้วครับนี่ครับ สัตว์แข้งซ้ายครับแม่มันยังวืดอยู่ครับยังคำเป้าไม่เจอโอ้ยคืนด้วยขวาเตะสูงครับแม่ดีมันติดกาดไปนิดนึงครับ นักชกไทยโอ้ยนี่ครับนี่ครับแกคืนด้วยขวานี่น่ากลัวนะกิมวีสนานี่ไม่ธรรมดาเรียบร้อยครับไอ้นอนอาซ่า เรียบร้อย โอ้โห นับไปนับไปกรรมการกูละอันขี้เกียจนับแล้วครับจับยุติการชกครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูครับมันโดนอะไรครับแม่ไล่สาวเพลินๆครับ แม่โดนสวนทีเดียวนี่กันนอนอาซ่าเป็นมวยป้าดาวเลยนะครับ ยังดูครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เอาภาพช้ามาไวๆมาไวๆ โอ้ภาพช้าทำไมช้าจังวะเนี่ย ช้าสมชื่อภาพจริงๆนี่ครับโอ้ยปักด้วยศอก โอ้โหศอกซ้ายครับนี่มันศอกเดียวกับซุปเปอร์บอลศอกเดียวกับ โอ้ศอกเดียวกับซุปเปอร์เล็กมาเนี่ย โอ้โห นี่ครับแกตั้งศอกรอเลยนะแล้วก็สับโชไปครับงัดไปครับปักเข้าไปกันนะครับเรียบร้อยครับนอนอ้าซ่าเลยครับ โอ้โห นี่ครับแกค้ำเสร็จปุ๊บนี่โอ้โหเป็นจังหวะเอาหมัดยังไม่ทันออกด้วย กิมวีสนายังไม่ทันได้ออกหมัดขวาแล้วครับปรากฏว่าศอกซ้ายปักเข้าเต็มหน้าเลยครับโอ้โหปักเข้าให้นี่ครับลูดลูดลูดโอ้โห นอนหน้าซ่ายังไม่เห็นเลยครับโอ้โหเด็ดจริงๆครับเด็ดจริงๆ โอ้นี่มันท่าไม้ตายซุปเปอร์เล็กท่าไม้ตายซุปเปอร์บอล โอ้โหเดินชนเล็กครับเอามาใช้ที่เขมรครับ โอ้เพราะรายการนี้จัดที่หลังรายการวันลุมพินีนี่วันสองวันเองนะ ไม่รู้เดินชนเล็กนี่แกไปก๊อปมาวะเนี่ยแกไปดูมาวะเนี่ยเอามาโชยเขมรดูครับอ่ะเรียบร้อยครับจบอย่างว่องไวครับอย่างนั้นมันต้องความมันมันต้องมีต่อครับ ศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับวันเดียวครับที่ประเทศกัมพูชาครับ นักชกไทยของเราครับซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือเจอกับมอนซัมเมตครับคู่นี้ชกในพิกัด60 กิโลกรัมกำหนด5ยกครับคู่นี้ต่อยมาหลายไฟนะ ซ้ายมงคลนี่20 ปีครับสูง170 เซนติเมตรครับ ชื่อของแกเวลาชกในเขมรครับแสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไก่ มอนซาเม็ดครับ33 ปีแล้วนะโอ้โหเอามวยแก่มาอย่างเดียวนะช่วงนี้ขุดมวยแก่มาสู้อย่างเดียวเลยนะ สูง163 เซนติเมตรครับ ชกกันมาหลายไฟครับน่าจะ 3-4 ไฟแต่ส่วนมากนี่ผู้ชนะก็มักจะเป็นซ้ายมงคลครับ นี่ยังสงสัยครับสงสัยก็ต้องจัดไปดีครับพยายามถีบวัดระยะอยู่ครับมอนซอเมดนี่ก็แหมทรงแกเก๋าอะทรงแกเก๋าโอ้มีเขี่ยขาหน้ามีเขี่ยขาหน้าทรงแกเก๋าอะโอ้เตะแบบทาเครุโอ้โห แหมก๊อปทาเครุมาด้วยเว้ย มอนซอเมดเดินครับ พยายามจะเดินครับ พยายามจะบดไล่ครับเพราะว่าอาศัยลูกหนักนะ แสนศักดิ์เงินนี่โดนหนักๆนี่ไม่น่าจะไหวโอ้โดนเสียบอ้าวลูดเฮ้ย โอ้โห นอนกุมพุงเอาม้วนตัวคารวะห้องเต้ครับเอาไงมอนสเม็ดน้ำมอนเอาไงน้ำมอนโอ้นับไปเรื่อยๆครับโอ้ยังไหวครับยังไหวกรรมการสับครับอ่ะลุยกันต่อครับโดนไปแล้ว1นับครับ แสนศักดิ์เงินหรือซ้ายมงคลครับไม่ยังไม่รีบนะยังใจเย็นนะยังชิวๆโอ้ยเสียบดอกนี้ครับโอ้โหเสียบซ้ายโอ้มันจังเหลือเกินครับมอนน้ำมอนเอาไงน้ำมอนโอ้โห ไอ้เจ้ายางไปทีครับโอ้แล้วก็เสียบอีกทีครับเอาเสียบอีกทีครับมอนน้ำมอนทนได้ทนไปเสียบอีกทีเอามีสองมือครับน้ำมอนต้องสวนนะไม่สวนเนี่ยมันจะโอ้โหเสียบอีกทีครับ ทั้งกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับดอกเมื่อสักครู่พยายามจะเจาะยางครับแต่มันเวิร์ดเสียบอีกทีครับโอ้พอจับในนี่ครับโอ้โหแล้วเหวี่ยงล้มไปอีกทีครับโอ้น้ำมอน โอ้น้ำมอนนี่แกเหนื่อยเลยครับคราวนี้ แม่จัดมาเจอใครไม่เจอโอ้ยเสียบอีกทีครับโอ้โหน้ำมอน เอาไงครับน้ำมอน จังหวะนี้ครับขยับน้ำมอนพยายามจะโต้ครับแม่ทางด้านของแสนศักดิ์เงินนี่ เข้าโอ้ยเสียบอีกทีครับเสียบอีกทีครับโอ้ยเรียบร้อยครับน้ำมอนคารวะห้องเต้ครับเรียบร้อยครับนอนอาซ่าต่อท่างดงามจริงๆครับ โอ้โหกรรมการต้องมาช่วยลูบท้องเลยครับ โอ้โหเด็ดจริงๆครับ จริงๆนี่ต่อยกันมาบ่อยคู่นี้ 3-4 ครั้งครับแต่ปรากฏว่ามอนสเม็ดนี่แพ้แทบจะทุกครั้งนะ แม่ไม่รู้หนนี้นึกยังไงครับอยากจะเจออีกครับอยากเจออีกอยากเจ็บแม่ก็ต้องจัดไปครับ สายมงคลนี่แกโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ก็ยกแรกนะ ไปอย่างว่องไวคู่นี้ ยกแรกเหมือนกัน ขวางนี่ครับเสียบโอ้นี่ครับ โอ้เสียบแล้วก็ลุสุดเลยครับ นี่นับแรกนะเสียบอีกทีครับนี่ครับ เสียบปุ๊บกระสุดปั๊บเลยครับโอ้ปฏิกิริยาตอบสนองเข่าดีดีมากนี่ครับโอ้ดอกนี่ก็จังนะ ขวางแล้วโอ้ยโดนยอดอกอะ โอ้ยทนไงไหวครับแม่เข่าซ้ายของซ้ายมงคลครับไม่ได้เตะซ้ายเก่งอย่างเดียวครับเข่าแกกระดุนะครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับเสียบดอกนี้ครับโอ้โหม้วนตัวเลยครับม้วนตัวลงไปนอนนี่ครับ สองนักชกไทยของเราครับวันนี้ก็สามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ชาวเขมรไปเพียงแค่ยกแรกนะครับก็คนแรกก็เดินชนเล็กครับเจียฟูยิมครับน็อกกิมวีสนาเพียงแค่ยกแรกแล้วก็นี่ครับ นักชกไทยของเราอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือหรือแสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไก่ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกมอนซัมเมตไปเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ